ผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้ครับผมเองบ่าวว่าที่พาพี่พาน้องนะครับผมมาเยี่ยมชมคอกชมฟาร์มนะครับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟาร์มในตำนานนะครับผมที่ผมบ่าวว่าที่เคยพาพี่พาน้องมาเยี่ยมชมนะครับผมโดยตลอดนะครับผมถือว่าเพิ่นเลี้ยงงัวมาโดนพอสมควรนะครับผมมื้อนี้ก็มาอยู่ที่คุณตาฟาร์มครับพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวให้เพิ่นทักทาย FC จักหน่อยเด้อครับพี่น้องนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมคุณตาฟาร์มนะครับอำเภอเมือง
เอานะครับผม นะครับฝากที่อยู่ต้นทิพย์จักหน่อยนะครับผม
อำเภอเมืองมหาสารคามนะครับ
นะครับผมบ้านยังก็ครับ
บ้านขวาวครับ
บ้านขวาวนะครับผมตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
ตำบลขวาว ครับผม
นะครับมื้อนี้มีงัวงามๆให้พี่ให้น้องเฮาได้ชมจักโตแล้วครับมื้อนี้
งัวมีแม่ลูกโคมหนึ่งแล้วก็แม่สาวผสมแล้วตัวนี้แหละครับแล้วก็เลือด104ตัวครับ
ครับผมแม่ลูกหนึ่งโคมนะครับพี่น้อง
ครับ
นะครับแล้วก็ลูกผสมแม่สาวหนึ่งโตแล้วก็เลือดร้อยอีก4โตครับพี่น้องสำหรับผู้หาเมกันบรามันนะครับพันธุ์แท้หรือเลือดร้อยนะครับไว้ถ่าเลี้ยงให้กู้ตาฝากเบอร์จักหน่อยนะครับผม
ครับสำหรับเบอร์โทรคุณตาฟาร์มนะครับ085ครับ
085
008
008
7566ครับ
7566นะครับพี่น้องฝากเบอร์พี่น้องไว้ก่อน
อีกเบอร์หนึ่งก็095ครับ180 9560ครับ
9560ครับพี่น้องนะครับผมเอาแม่ลูกหรือแม่สาวก็นอกครับผม
เอาแม่สาวกันก็ได้แม่สาวตัวนี้
เอาแม่สาวนะครับผมอันนี้ลูกสาวพอไดครับ
ลูกสาวCY096 ครับ
ลูกสาว CY096 ครับพี่น้องนะครับจักเดือนแล้วครับตอนนี้อายุ
งัว20 เดือนครับ
งัว20 เดือนนะครับพี่น้องนะครับงัว 20 เดือนนะครับเอาผสมไปครับตัวนี้
ครับ ผสมแล้วครับผสมพอนอกลูดอบ
ลูดอฟ
851ครับ
851เนาะ
แยกเพศครับ
นะครับลูดอฟ851แยกเพศนะครับผม
แยกเพศครับ
93-94% ครับพี่น้อง
ครับ
นะครับผ่านจากรอบแล้วครับนี่
บ่ทันผ่านแต่ว่าเขาถ้าผสมได้10 กว่ามือครับ
ผสมได้10กว่ามือได้พี่น้องงัวนอกนะครับผมลูดอฟ851นะครับงัวนอกนะครับ
2อาทิตย์ ครับ
น้ำเชื่อ SG Cattle Service น้ำเข้ามานะครับผมตัวนี้ส่วนสูงเพิ่นหลายไปไหนนอกครับวัด
ประมาณ100ครับแล้วครับ150บวกครับ
150 บวกครับพี่น้องลำยาวตะหนอกใหญ่นะครับผม
ครับ
นะครับ ครับพี่น้องเบิ้งตะหนอกเส้นหลังเชื่องดีครับพี่น้องอันนี้ไม่ได้จับจูงยืนย่างเขาหาคนเลยนะครับผม
เชื่องครับ
เดี๋ยวเบิ้งถ่ายจังหน่อยขอขาหลังก็ดีเด้อครับพี่น้องฟังราคาเปิดนะครับกูตาหลายไปไหนครับผม
เปิดไว้ 175,000 ครับ
170,000กับอีก 5,000 ลูกสาว CY096 ผสมรูดอบ851แยกเพศนอกด้วยครับพี่น้องย้ำอีกถึงว่าแยกเพศนอก
แยก ครับ
93-94% ครับพี่น้องนะครับลูดอบ นะครับผม สายพันธุกรรมนะครับ ชื่อดังเลยครับพี่น้อง
สูงไง
นะครับ สูงใหญ่นะครับ เดี๋ยวเบิ่งหน้าตรงเพิ่นจักหน่อยนะครับ เอาเดี๋ยวไปเบิ่งแม่ลูกกันครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งแม่ลูกแม่สาวผ่านไปเด้อพี่น้องนะครับ มักก็มาเอาไปลุ้นเอาครับพี่น้อง ผสมให้แล้วได้ 10 กว่ามื้อแล้ว
เล็บขาแข็งดี
นะครับผม เอาแข้งขาดีบ่มีตำหนิ
ครับ
นะครับ เรื่องการขนส่งก็มีรถส่งให้อยู่เนาะครับเนาะ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งคู่แม่ลูกนะครับผม มาเบิ่งคู่แม่ลูกนะครับผม
ยอดยอดยอด
แม่ลูกแรกเนี่ยนะครับเนาะ
แม่ลูกแรกครับ
แม่ลูกแรกนะครับผม ลูกสาวพ่อใดครับ
ลูกสาว SK520 ครับตัวนี้
ลูกสาว SK520
ตัวแม่ยังลูก CY096 ครับ
แม่เป็นลูกสาว CY096 ลูกแรกนะครับ แม่ 150 บวกนะครับผม
แม่ผสมไว้แล้วครับ
SK520 ในจักเดือนแล้วครับ
แม่ก็ผสมแล้วครับ ผสมได้อาทิตย์หนึ่งครับ
แม่ผสมได้อาทิตย์หนึ่งเนาะ ใส่พ่อใดครับรอบนี้
KF68 แยกเพศครับ
ใส่แค่ KF68 แยกเพศ 75% อันนี้ลูกสาวเป็นลูก SK520 เด้อครับพี่น้องนะครับ สีจัดแฮงครับพี่น้องนะครับ ให้เบิ้งสีนะครับ เบิ้งลูกสีเพิ่น ลูกจักเดือนแล้วครับ ลูกสาวเพิ่น
ลูกสาวได้ 3 เดือนครับ
ลูกสาวได้ 3 เดือนครับพี่น้อง เบิ้งคู่นะครับ แม่ลูกนะครับ เอาครับ งามครับพี่น้อง
ออกคอกบ่ค่อยได้ออกคอก มันเป็นจั่งใดล่ะครับงัว แต่ว่าเชื่อง
นะครับผม มาฟังราคากันนะครับผม มาฟังราคาแม่ลูกนะครับผม เปิดร้านไปได้ครับ คู่แม่ลูกคู่นี้
เปิดลูก แม่ลูกเปิดไว้ 250,000 ครับ
250,000 ได้ครับพี่น้อง 250,000
แม่ลูกแรกครับ
แม่จด F1 ไหมครับ
จด F แล้วครับ
ลูกก็จะเป็น F2 นะพี่น้อง ลูก SK520 เฮ็ดเขาแล้ว แผลเขาก็จะหายแล้วเด้อครับพี่น้อง เอาคู่นี้ 200,000 เท่าไหร่ก็ครับ
250,000 ต่อรองได้ครับ
250,000 ต่อรองได้ครับพี่น้องนะครับ คู่แม่ลูก
เดี๋ยวไปไล่
นะครับ ลูกแรกลูกนะครับ CY096
เดี๋ยวไปไล่ออกมาให้เบิ่ง
เอาเดี๋ยวให้เพิ่นครับ เอาออกมาย่างใส่แดดให้เบิ่งอีกพี่น้องนะครับผม เบิ่งเนื้อหนังแข้งขานะครับ ดีเบิดครับพี่น้องนะครับ เอามักจั่งโทรมาหาเพิ่นเด้อพี่น้อง ในเกรดของลูกผสม เดี๋ยวไปเบิ่งเลือดร้อยครับพี่น้อง บัดที่นี่นะครับ อเมริกันบราห์มันเลือดร้อยพันธุ์แท้ครับพี่น้อง
ครับ
สำหรับผู้อยากหาเลือดร้อยไปเลี้ยงครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ เอาครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งอเมริกันบราห์มันร้อยครับพี่น้องนะครับ เปิดมาเบิ่งงัวเฒ่าก่อนเลยครับพี่น้อง แม่สาว
ครับ
นะครับผม แม่สาวงัวเฒ่านะครับ อายุจักเดือนแล้วครับ
อายุ 7 เดือนครับตัวนี้
7 เดือนนะครับ งัวเฒ่า
สิเข้า 8 เดือนครับ
เอาลูกพ่อใดครับ
ลูกโลโจ
VL โลโจนี่ป่ะครับ
VL โลโจ 2/75
2 VL โลโจ 2/75 จักเดือนแล้วครับ
ได้ 7 เดือนสิเข้า 8 เดือน
7 เดือนจะเข้า 8 เดือนแล้วเด้อครับพี่น้องนะครับ 7 เดือนจะเข้า 8 เดือนนะครับ สำหรับผู้หานะครับ แม่สาวไปเลี้ยงนะครับผม 7 จะเข้า 8 เดือน ราคาเปิดร้านไปไหนครับ ตัวเฒ่า
เปิดไว้ 350,000 ครับตัวนี้
300,000 กับอีก 50,000 นะครับผม
เฒ่า งาม
เฒ่าโบดนะครับ ลำยาวนะครับ อเมริกันบราห์มันร้อยเด้อครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวที่สองนะครับ เอาตัวที่สองฟังทั้งพี่นะครับผม
ตัวที่สองนี่
ตัวที่สองอันนี้
ตัวนี้ลูกลูฟัดเลย
นี่ลูกลูฟัดนะครับผม 333 ครับพี่น้องนะครับ จักเดือนแล้วครับ
ตัวนี้ 11 เดือน
11 เดือนครับพี่น้อง ส่วนสูงอยู่ 140 อยู่เนาะ
ประมาณนี้แหละครับ
140 นะครับ เอาใหญ่หนาดีครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้ลูฟัด 333 นะครับ ครับราคาเปิดแล้วนะครับแม่นี่
350,000ครับตัวนี้
350,000ต่อรองได้ด้วยครับพี่น้องนะครับเป็นอเมริกันบรามันร้อยเป็นงัวแม่สาวนะครับเป็นงัวแม่สาวนะครับแบรนด์ใดก็ครับนี่
ต่อรองได้ตัวนี้ แบรนด์ของคู่เอ
นะครับคู่เอเนาะ
คู่เอครับ
นะครับผม ต่อไปเป็นตัวที่3นะครับผมขยับมาลง
ตัวที่สามเอาตัวคุณกัน
ตัวที่3ตัวนี้เนาะ
งาน
นะครับ
ตัวนั้นสายพันธุ์ดีนั่นตัวนั้นลูกบูปิน
นะครับ CS เนาะ HK 998ป่ะครับ
998
เอาบูปินนะครับผม
HK 998 11 เดือนตัวนี้
11 เดือนนะครับโอ้ใหญ่ครับพี่น้องกระดูกใหญ่นะครับผม
แม่น
วัวอายุ11เดือนนะพี่น้องอเมริกันบรามันร้อยนะครับ11เดือน
เล็บหนาว่าอยากท่านแต่งหมดเลยเบื้องเล็บหนา
ส่วนสูง นะครับมีเล็บหนาบิดนะครับสามารถแต่งได้คอหน้าคอหลังดีบ่ได้บิดเนาะ
แต่ว่าคอดีหมด คอ ดีบอครับเป็นน้ำเล็บซื้อ
คอบ่ได้บิดเด้อครับพี่น้อง นะครับฟังราคาเปิดนะครับตัวนี้หลายไปไหน
350,000ครับตัวนี้
350,000นะครับผมเอา ไล่ไปเบื้องถ่ายจักหน่อยนะครับ
ไปลูกไป
เอา ถ่ายกว้างง่ายครับดูง่ายดีเบื้องครับพี่น้อง ครับตัวนี้ลูกบูปินเด้อพี่น้องนะครับผม
สายแม่ดีของ
สายทางไหนครับสายบนแม่เพิ่น
แม่ ที่อย่างนี้ล่ะจำไม่ได้ครับแต่ว่าสายดีของแม่
เอานะครับผมเอาเบื้องตัวสุดท้ายนะครับผมอเมริกันบรามันร้อยแม่สาวตัวนี้ลูกพ่ออะไรครับ
ลูกล่อนโก้
ลอนโค
539
539บ่ครับผม
แม่
ลอนโคจะเดือนแล้วครับลูกลอนโค
ตัวนี้8 เดือน7 เดือน8 เดือน
7 ถึง 8 เดือนหลายไปไหนครับตัวสุดท้ายนี่
ตัวนี้ 250,000ถือก็มูนี่
250,000ครับพี่น้องนะครับ250,000ครับตัวนี้ราคาถูกกว่าหมูนะพี่น้องนะครับเอาสามสาวนะครับมักเกตได้พี่น้องลองพิจารณาเทียบกันเบิ้งนะครับผม มักเท่าโบสตัวที่แรกนะครับผมเจ้าบาทก็ครับเท่าโบส
350,000ตัวนี้
350,000นะครับผมเอาตัวลูกหมูปิ้นแล้วครับ
350,000
350,000ซ้ำกันนะครับคู่นี้นะครับ
นี่ตัวนี้ถือหมู 250,000นี่
เอาครับ กีบเล็บบิดซื้อๆครับพี่น้องนะครับผมบ่ได้คอขาบ่ได้บิดนะครับเอาตัวนี้นะครับผมแบน
ตัวนั้นลูกฟัด
อันนี้ลูกฟัดนี่หลายไปไหนก็ครับ
350,000กัน
350,000ซ้ำกันครับพี่น้อง
สองสามตัวนี้งามนี่ตัวนี้เป็นเต้านี่
โอ้ตัวนี้งามหนาดีครับพี่น้องเบื้องไทยนะครับผม
ตัวนี้สวยเลยตัวนี้
เอา หางบ่ได้ขาดเนาะ
บอครับ
บ่มีตำหนิหมดเลยเนาะแม่นี่
บอมีครับตัวนี้งามเลย
บ่มีตำหนิแล้วพี่น้องมีตัวเดียวเฉพาะปูปิ้นนะครับผมแต่ว่าก็บ่เป็นตำหนิดอกเพอมันแต่งเล็บได้
เป็นน้ำเล็บ
นะครับตัดปัญหานั้นไปเลยถ้าผู้เอาไปเลี้ยงนะครับเอาหมอมาแต่งเล็บนะครับผม
ตัวนี้งามนี่ตัวนี้งามมากเลย
สำหรับผู้สนใจนะครับ มาเยี่ยมมาชมกับอยู่ขอกคู่ต้าครับพี่น้องบ้านขวาวตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามย้ำเบอร์โทรอีกรอบหนึงนะครับผม
นี่ครับ 085ครับ
085
008
008
7566
7566นะครับอีกเบอร์หนึงนะครับ
095ครับ
095
180
180
9560ครับ
9560นะครับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันป่ะครับ
ไล่กับ095นั่นแหละครับ180
095 180
180 9560
9560นะครับเบอร์ไลน์ได้ครับพี่น้องนะ
เบอร์เฟซบุ๊กกับแก้มใส แก้มใสโฟโต้ดิจิตอลถ่ายรูปครบวงจร
ครับผมสื่อภาษาไทยเนาะ
ซื้อภาษาไทยเลยครับ
แก้มใสโฟโต้ถ่ายรูปครบวงจร
เฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กด้วยพี่น้องนะครับผมทักทายมาได้นะครับมักอเมริกันบรามันลอยแม่สาวมีอยู่มือนี้ซีสาวครับพี่น้องนะครับสำหรับผู้อยากเริ่มต้นเลี้ยงเลือดร้อยนะครับงบบ่หลายราคาเป็นห้องไว้ก็ยังต่อได้อีกนะครับมักโบดหรือมักงัวแดงนะครับถือว่าพันธุกรรม นะครับดีนะครับอยากได้น้ำเพิ่นไปเลี้ยงกับทักทายมาได้สำหรับคลิปนี้ครับจากลาไปสำนีด้วยครับพี่น้องนะครับสวัสดีครับ